ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่สองไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลหน้าไม้อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับ แบ่งเป็นแปลงนะครับแปลงละสองไร่นะครับนี่นะครับด้านหน้านะครับเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับถนนเส้นนี้นะครับอันนี้ยังเป็นถนนร่วมอยู่นะครับนะเนี่ยครับยังเป็นถนนร่วมอยู่แต่สาธารณประโยชน์นะครับที่เขายกให้ทางอบตนะครับยกมาแล้วนะครับเนี่ยเลยเลยตรงบ้านคนไปอีกนะครับเนี่ยอันนั้นเขายกให้เป็นสาธารณประโยชน์เรียบร้อยแล้วส่วนของเราเนี่ยครับในส่วนตรงนี้นะเนี่ยครับเลยจากบ้านคนมาเนี่ยปื๊ดเนี่ยครับเข้าไปนี่นะครับยังเป็นถนนร่วมอยู่นะครับเพราะว่ากำลังให้เจ้าของที่ที่อยู่ในโซนเนี่ยนะครับ มาเซ็นยกให้เป็นสาธารณประโยชน์นะครับเนี่ยนะครับเพราะว่าของเราพอเข้าไปนะครับก็จะมี บ้านคนนะครับที่ก็ทำเป็นเหมือนโกดังนะครับโกดังเนี่ยครับเป็นพวกงานเชื่อมงานออกเนี่ยนะครับนะเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ครับ เหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับเพื่อที่จะทำโกดังนะครับทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรงงานเล็กๆนะครับอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะครับนี่นะเนี่ย ในนี้ก็จะมี คนที่เขามีธุรกิจนะครับอยู่นี่นะครับนี่ที่เราเห็นนี่นะครับนะ ครับถนนนะครับ ถนนตอนนี้คือเขายกให้เป็นถนนร่วมนะครับเดี๋ยวอนาคตก็เป็นสาธารณประโยชน์แน่นอนนะครับความกว้างนะเนี่ยครับเห็นไหมนี่เสาเขตนะแล้วก็มานี่เลยเนี่ยครับ นี่นะครับก็จะกว้างอยู่ราวประมาณสักแปดเมตรนะครับนี่นะ ฝั่งเนี้ยมานี่แปะเข้ามานี่สี่แล้วก็ฝั่งเสาเนี่ยมานี่อีกสี่นะครับเป็นแปดนะครับตอนนี้ถนนเขากำลัง ปรับปรุงกำลังพัฒนาอยู่นะครับแต่พอทำเสร็จสับเรียบร้อยนะครับถนนเรากว้าง สบายๆเลยนะครับรถเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวถนนด้านหน้านะครับเดี๋ยวก็พามาดูแปลงที่ดินกัน ครับตรงส่วนนี้นะครับที่เขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะนี่ครับนี่ตรงนี้นี่นี่ ตรงนี้นะพอตัวนี้ปุ๊บเราก็ตัดขึ้นไปนี่นะครับ ส่วนด้านนี้ยังเป็นถนนร่วมอยู่นะครับเพราะว่ายังมีอีก เจ้าของที่นะครับอีก สองสาม คนนะครับยังยังไม่ได้มาเซ็นนะนี่นะครับ แต่อนาคตถ้าเป็นสาธารณประโยชน์ว่างแน่นอนครับอยู่ระดับแปดเมตรนะครับนะพอถัดจากนี้ไปนะครับเนี่ยตรงเนี้ยย้อนกลับไปนี่นะครับ ไปนี่ยกให้เป็นสาธารณประโยชน์หมดแล้วนะครับจากนี้ไปถึงนู่นเลยนะครับถึงถนนคอนกรีตนะครับจากตรงถนนคอนกรีตนะครับเข้ามานะครับจากถนนคอนกรีตมานี่ปุ๊บนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับจะถึงแปลงที่ดินเลยนะครับ ด้านหน้านี่จะเป็นบ้านคนนะครับนี่นะจะเป็นถนนคอนกรีตอ่ะผมซูมให้ดูนะครับนี่นะนี่เนี่ยนี่ครับ จะเป็นบ้านคนเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับพอจากนี้เข้ามาเป็นสาธารณประโยชน์หมดเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะ พอถึงตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นถนนร่วมอยู่นะครับของเราน้ำไฟนะครับมีแล้วนะครับ นี่นะนี่นี่ครับ นี่ครับน้ำประปามีแล้วนะครับส่วนไฟนะนี่ครับ ส่วนไฟ มีแล้วนะครับแต่คนที่มาอยู่ทีหลังนะครับต้องบอก เอฟ ซี นิดนึงนะครับว่าเพราะคนด้านในเนี่ยคือเขาเขาขอไฟกันเองเขาดึงไฟกันเองนะครับถ้าเรามาออยู่ใหม่นะครับเราก็อาจจะให้ตัง คนอยู่เก่าหน่อยนะครับคนละหมื่นอย่างเงี้ยครับก็คือช่วยๆกันนะครับเพราะว่าเขาขอน้ำขอไฟเข้ามาพอเรามาอยู่ทีหลังปุ๊บเราได้น้ำไล่ไฟนะครับแล้วก็ชดเชยในส่วนที่เขาจ่ายไปก่อนนั่นเองก็คือต้องบอก เอฟ ซี แบบตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับว่าอ่ะผมให้คุณไปหมื่นหนึ่งนะครับค่าไฟค่าน้ำอะไรเงี้ยแค่จบนะครับเวลานั้นเราอยู่ด้วยกันคราวนี้เราก็จะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันและคนด้านในนะครับช่วยกันมองเออมีใครพ้นแปลกนุ่งแปลกหน้าเข้ามานะครับก็คือเราอยู่เป็นแบบเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับโอเค นี่นะครับสภาพโดยรวมที่ดินเราสวยนะครับใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตรงถนนคอนกรีตนะเดี๋ยวผมจะพาย้อนกลับมาดูแปลงที่ดินเราอีกทีนะครับนะอันนี้ผมให้ดูส่วนที่ว่าเป็นสาธารณประโยชน์กับถนนร่วมก่อนนะครับตัดเป็นส่วนๆไปนะครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตรงถนนคอนกรีตนะครับเข้ามานะครับนี่นะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับที่อ่าจะตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับแล้วก็ตรงเข้าไปนี่นะนี่ครับ ตรงเข้าไปนี่เลยนะครับถึงที่เรานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับนี่นะก็จะเป็นถนนนี่เลยนะครับถนนเนี้ยนะครับ นี่ครับที่มอเตอร์ไซค์กำลังวิ่งไปนะครับ ถนนตัวนี้เขาก็ยกให้เป็นสาธารณประโยชน์ถึงตรงที่ผมให้ดูตรงเมื่อกี้นะนะครับก็คือไล่ลงไปนะครับก็จะ แล้วก็ส่วนใกล้ๆถึงบ้านคนนะครับอันนั้นก็ยังเป็นถนนร่วมอยู่นะครับแล้วก็ส่วนน้ำไฟเนี่ยครับ นี่นะเนี่ยทางคนที่เขาอยู่เก่านะครับเขาขอน้ำขอไฟดึงเข้าไปนะครับ แต่เขาจะเปลี่ยนเสาเปลี่ยนอะไรให้ดีขึ้นนะครับแต่ก็คือเราก็อย่างที่บอกนะบอก เอฟ ซี ก็เราก็ช่วยกันหน่อยนะครับช่วยๆกันเขาเรียกว่าเรามาอยู่ที่หลังนะครับเราได้น้ำได้ไฟแล้วก็ให้จ่ายคนเก่าเข้าไปสักหมื่นหนึ่งเงี้ยเราก็จะบอกตรงๆเลยนะครับ ครับแนวที่ดินของเรานะครับ ตรงไปกับถนนเลยนะครับอ่ะไปดูเส้นทางการเดินทางนะครับนะ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับถนนเส้นนี้เราจะไประแหงได้นะครับไประแหงไปจังหวัดปทุมได้นะครับ จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึง ถนนใหญ่หมายเลขสามสี่ศูนย์นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ ห้ากิโลกับอีกสามร้อยเมตรนะครับนี่นะเราออกไปนี่นะครับ นั่นนะตรงที่รถวิ่งเมื่อกี้ผมย้อนกลับไปนั่นนะครับไปนี่ปื๊ดข้ามแล้วก็ไปถนนแสบโน้นก็ได้แต่ถ้าไปด้านแถบนี้ก็ไปได้เหมือนกันนะครับ ถนนใหญ่หมายเลขสามสี่ศูนย์แต่ทางนี้จะโค้งเยอะหน่อยแต่ถ้าเป็นด้านแถบโน้นนะครับถนนจะค่อนข้างที่จะตรงนะครับแต่ไปได้สองทางจะมีอ่า เขาเรียกว่ามีทางข้ามไปถนนอยู่ละจากตรงนี้ไปถึงสามสี่ศูนย์นะครับอยู่ที่ห้ากิโลกับอีกสามร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงสี่แยกนพวงศ์ก็อยู่ที่ประมาณเก้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ยี่สิบห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเราไปถึงศาลายาก็อยู่ที่สี่สิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับเนี่ยถ้าเราไปปทุมธานีก็ไปทางนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับไปไปดูแนวที่ดินกันนะครับอันนี้ผมให้ดูเส้นทางหมดแล้วนะครับ เราก็ ไปนี่เลยครับไปเจอกันที่แปลงที่ดินครับ ครับตอนนี้ผมมาถึงแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับนะนี่ครับ จากถนนลงมาปุ๊บห้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะนี่ครับ นี่นะครับเสาเขตเรานี่นะนี่ครับ นี่ครับ จากตรงนี้นะครับของเราหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างไปกับถนนนี่เลยนะครับของเราจะกว้างอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดเมตรนะครับนี่นะเจ็ดสิบเอ็ดเมตรแล้วก็จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปถึงด้านหลังนะครับเห็นเสาด้านหลังไหมครับนะนี่จากนี้นะครับเราลึกไปอยู่ที่ สี่สิบหกเมตรนะครับสี่สิบหกเมตรแล้วก็ไปตามนี้เลยนะครับที่สวยนะครับของเราเนี่ยถือว่าเราหน้ากว้างนะเนี่ยครับ ทำธุรกิจทำอะไรเนี่ยเหมือนกับคนด้านในนะครับได้เลยนะครับเขาเรียกว่าทำอุตสาหกรรมภายในครัวเรือนในครอบครัวเนี่ยนะครับก็คือจะทำเปิดเป็น ร้านซ่อม เขาเรียกว่า ก่อสร้างอย่างนี้ครับต่อเติมพวกอะไรเนี่ยได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ถือว่าใช้ได้นะครับถนนนะครับถ้าเรายกให้เป็นสาธารณประโยชน์อย่างชัดเจนเลยนะครับถนนกว้างเลยนะครับรถวิ่งสวนกันได้สบายๆนะครับ แล้วก็ส่วนทางน้ำนะนี่ครับทางน้ำผมได้คุยกับทางเจ้าของแล้วนะนี่ครับว่าทางน้ำลงน้ำขึ้นนะครับใครเขาขุดขุดทำทางทำอ่าร่องน้ำตัวนี้ปื๊ดไปนี่เลยนะครับ ทำร่องน้ำปุ๊บยาวจนถึงร่องนู้นเลยนะครับถึงตรงถนนคอนกรีตที่ผมเข้ามาเลยนะครับเวลานั้นเราได้มีทางทิ้งน้ำน้ำเสียน้ำอาบน้ำใช้บริโภคอุปโภคเนี่ยก็คือจะได้มีปัญหาแต่ตัวนี้สำคัญเลยนะครับเรื่องทางน้ำทิ้งเนี่ยถือว่าสำคัญเลยนะครับอันนี้ผมก็ได้คุยกับทางเจ้าของเขาละนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น เพื่อนบ้านนะครับที่เขาอยู่เก่านะครับเนี่ยที่ทำเป็นเหมือนกับ ไป อุตสาหกรรมภายในครัวเรือนในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนี่นะครับนะ ถ้าเราเข้ามา เราจะ ทำเป็นบ้านพักก็ได้บ้านสวนก็ได้นะครับหรือว่าซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสียงพวกเกี่ยวกับพวกเครื่องตัดเหล็กตัดอะไรครับก็คือไม่ถือว่าไม่ไม่ได้ดังดังแบบมากมายนะครับก็จะเป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องเครื่องตัดเหล็กเครื่องเจียร์เครื่องออกอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับส่วนนี้ก็จะ เป็นถนนนะครับที่เขา ทำขึ้นมานะครับมาถึงจนมาถึงแปลงที่ดินของเราเลยนะครับอันนี้เขายกให้เป็นสาธารณประโยชน์แล้วนะนี่ครับ นี่นะครับจะยกอยู่อยู่ไม่เป็นจุดๆนะครับต้องบอกนี่ก่อนต้องเป็นจุดๆนะครับตรงนั้นรายละเอียดปลีกย่อยตัวนั้นเดี๋ยวเข้ามาคุยกันอีกทีนะครับ นี่นะครับของเราถึงตรงนี้ นี่นะครับนะนี่นะครับ เนี่ยครับจากนี้ไปถึง ด้านแถบโน้นนะครับก็มาอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดเมตรนะครับ แล้วก็จากตัวนี้ แล้วก็ตรงไปนี่เลยนะครับก็ถือว่าสวยนะนี่ครับเราได้บรรยากาศคืออ่าปลูกบ้าน อยู่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนก็ได้นะนี่ครับ อย่างอ่าอย่างด้านหน้าเนี่ยครับด้านหน้าอ่ะอาจจะมีเสียงเสียงเครื่องเจียเครื่องตัดเหล็กเสียงดังตัวนั้นเราก็ขยับโคกเนี่ยครับโคกบ้านเอามาอยู่ด้านหลังนี่เลยนี่ครับเนี่ยครับมุมเนี้ย ทำด้านด้านแถบนี้ก็ขุดเป็นบ่อก็ได้นะครับถ้าเราไม่ถมนะครับขุด ขุดดินขึ้นมาทำเป็นโคกบ้านสักร้อยตารางวานะครับที่เหลือเราก็ซอยร่องไป ตัวบ้านตัวโคกเราก็มาอยู่นี่ครับทำทางเข้ามานะครับเราก็ได้เราก็เราห่างมันก็ห่างออกจากจากนี่ละนะครับเห็นไหม นะพอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะได้ความเงียบละก็จะไม่ค่อยมีเสียงไม่มีอะไรละ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศคือ ที่ดินเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับของเราถึงตรงนี้เสาเขตของเรานะครับนะ นี่นะครับ นี่ครับ พอจากนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่นะครับนะ เนี่ยครับ จากโน้นมานี่ก็สี่สิบหก และจากนี้ก็ไปนี่เลยนะครับที่เห็นเสาเนี่ยนะครับนะ เนื้อที่สองไร่นะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละล้านห้านะครับครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ บอกว่าอยากจะมาชมที่ดินแปลงสองไร่นะครับที่อยู่ตำบลหน้าไม้อำเภอลาดหลุมแก้วก็นัดผม นะครับนัดล่วงหน้าแล้วมาชมกันนะครับแต่สภาพโดยรวมเราสวยนะครับใช้ได้นะครับมีเพื่อนบ้านนะ นี่ครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ